กระจับเมืองเหน่อนะครับ เช้านี้มาเก็บต้นพันธุ์กระจับเขาควายเหมือนเดิมนะครับออเดอร์แรกนะครับ ยี่สิบ ต้นนะครับ ยี่สิบ ต้นส่งจังหวัดสกลนครนะครับ ออเดอร์ที่สองนะครับ ยี่สิบ ต้นนะครับพอออเดอร์ที่สาม ยี่สิบ ต้นเหมือนกันนะครับ ส่งไปที่เดียวกันนะครับ จังหวัดเชียงรายนะครับ สั่งมา ยี่สิบ ยี่สิบ นะครับ รวมเป็น สี่สิบ นะครับ ออเดอร์ต่อไปอันนี้นะครับจำนวนทั้งหมด สิบ ต้นนะครับ สิบ ต้นส่งจังหวัด สมุทรปราการนะครับ ออเดอร์ต่อไป สิบ ต้นนะครับ ส่งจังหวัดกรุงเทพ ออเดอร์ต่อไปนะครับ สิบ ต้นเหมือนเดิมนะครับ ส่งจังหวัดนครสวรรค์นะครับ แล้วก็ออเดอร์สุดท้ายนะครับ ห้า ต้น ส่งจังหวัดชลบุรีนะครับ มาดู ต้นพันธุ์ที่เราจำหน่ายนะครับจะที่จำหน่าย ไซส์เท่าๆฝ่ามือนะครับ แบบนี้นะครับ ใบเขียวๆนะครับเราก็เหมือนเดิม ขอบใบเป็นรูปใบเลื่อยนะครับ นี่คือเอกลักษณ์ของต้นกระจับเลยนะครับ ต้นนี้นะครับใช้ดูสองอย่าง หนึ่ง มีฝักแล้วนะครับ ติดฝักเล็กๆแล้ว นี่คือฝักต้นกระจับเขาควายนะครับ แล้วก็อันนี้ถ้าใครไม่เคยเห็นนะครับ นี่คือดอกของต้นกระจับนะครับ ซึ่งนะครับมันกำลังโค้งลงน้ำแล้ว จะกลายเป็นฝักกระจับแบบนี้นะครับ มาดูออเดอร์นี้แล้วกัน ต้นกระจับนะครับ ก้าน ก้านมันจะพองน้ำแบบนี้บีบได้นะครับ นิ่มๆ พองน้ำนะครับทำให้ต้นกระจับมันไม่จมน้ำนะ ตัวนี้ก็เหมือนเดิมมีฝักเช่นกัน มีดอกด้วยโอ้โห งามๆทั้งนั้นเลย นี่ดอกนะครับ ออเดอร์นู้นนะครับ เดี๋ยวเราจะแถมให้นะครับ แถม แถมคละคละกันไปนะครับ แต่ว่าแถมทุกออเดอร์แน่นอนนะครับ มีกระจับอยู่สองอย่างที่เราจำหน่ายนะครับ อันดับแรกก็คือต้นกระจับแก้วนะครับ นี่คือต้นกระจับแก้วหรือว่าที่ใครหลายๆคนเรียกว่ากระจับญี่ปุ่นนะครับ เป็นพืชที่โชว์ใบนะครับ โชว์ใบโชว์ดอก มีดอกสีเหลืองนะครับ ต้นกระจับแก้ววันนี้จะไม่มีฝักให้กินนะครับ เป็นแค่โชว์ใบ สามารถเอาไปปลูกในอ่างน้ำอ่างปลาได้นะครับ เป็นพืชสวยงาม อย่างที่เราจำหน่ายนะครับ ก็คือต้นกระจับเขาควายนะครับ แบบนี้เรามีเยอะมากนะครับ ใครต้องการ เอาไปปลูกในร่องในสวนในคูน้ำครับ ก็ ติดต่อเรามาได้นะครับ เราปักตะกร้าไว้ที่ใต้คลิปแล้วนะครับ ใครหาไม่เจอเข้าไปดูหน้าช่องเราได้เลยนะครับ ช่องกระจับเมืองเหน่อนะครับ นี่อันนี้ ยังอ่อนๆอยู่เลยนะครับ เห็นปะ สวยงามนะครับ หรือถ้าใครสะดวกเข้ามารับที่สวนก็ยินดีเลยนะครับ ยินดีเลย